สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ก็นี่ มาอยู่ที่ลุงต้อย คนฝันแม่นนะ
ครับผม
ช่วงนี้เข้าฝันแม่นเลยเนาะ
เขาพรรษาล่ะครับ
ที่ บ่
มันเข้าพรรษามันก็เลยอาจเพิ่นอาจจะมาให้โชคก็ได้ เพราะว่าผมก็ พยายามปฏิบัติอยู่ก็จะพยายามทำใจอยู่หั่นฟังเพิ่น มันบ่ผมสังเกตว่ามันเป็นจังไดมัน คือคือจัง โชคเฮามันแบบบารมีเฮามันบ่พอนะเวลาเราบอกเพิ่น
กระท่อนกระแท่นครับ
อืม ก็เลยต้องตั้งใจแหน่พอที่เข้าพรรษาเพิ่นงวดแรกมันก็ให้เลย นี่ครับก็คนจังซี่ละ
อืมแบบนี้นะ
อ่า
อะไรเฮ็ดอาชีพเสริมหยังครับนี่
การเลี้ยงปลาดุกครับกับเลี้ยงบังหอยเสรีสีทองครับ
ช่วงอยู่บ้าน อืม เบิ่งเบิ่งปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกบิ๊กอุ้ยครับผม
อืม
กำลังว่าจะพอได้ขายตัวนั้นตัวนั้นประมาณเดือนหน้าเอาประมาณออกพรรษาหน้า
ครับ
ว่าจะขายบุญก่อสากพอดีล่ะตัวนั้น ครับพยายามให้เราก็คนพิการนี่ล่ะย่างอ้อมไปมามาอยู่เนี่ย
อืมพออยู่บ้านนะครับนี่ครับลุงต้อย
อยู่บ้านแม่บ้านเขาก็ไปหน้า
อืม นี่ครับนี่อาชีพเพิ่นนะนี่มาเบิ่งอาจารย์
กันย่างได้แน่บ่ได้แน่แต่ก่อนมันย่างดีกว่านี้อยู่
อืม ครับ
มาหันถือเลขหลายโพด มาหันบ่เคยถือเลขจักจักเทื่อถือเจ็ดร้อยเนาะ
<laughs> ฮะ ครับ
ลังมางวดสามแปดน่ะ
แม่นครับ
อ่า ถือเจ็ดร้อย ห่วยมันก็มวนแต่ละคนย่างย่างบ่เท่าที่เหมือนผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มาก็ล้มจิบัดนี้
อืม
แล้วมันเป็นอีกก็เลย สร้างหอมันวะขอแต่บอกเลขพี่น้องถือว่า
สู้ต่อ
สู้ต่อไป
นะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวไปนั่งพูดคุยกันครับผม
ครับเดี๋ยวจะคอยไปนั่งก่อนนะครับเด้อ
อ่า โอเคครับ นี่แหละครับบรรยากาศบ้าน ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็ มาอยู่ที่บ้านไอ้ต้อยเหมือนอย่างเคยนะนะครับมาดูชีวิตคนฝันแม่นเป็นยังไงนะส่วนใครจะสอบถามและช่วยเหลือลุงต้อยวันนี้ผมก็มาให้แล้ว นะครับ นี่มีต่อก็มีนะครับ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวรอลุง ไปหาลุงต้อยครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บเดนอโอ้คนเบิ่งคนหนาคนบอกเลขถือ
โอ้ยจังซี่ครับ
บอกลางไปออกทึ่งกับพ่อเป็นหยัง
ก็ ก็บ่ได้คิดว่าก็เริ่มบอกว่าเลขผมนั่นซื้อทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าผมเนี่ยเน้นในคือว่ามันอาจจะมาทั้งกลางนะแนวแนมเห็นมันอยู่อยู่ทั้งใต้เนาะ
ครับ
แต่ว่ามันจะมาล่างบนเลยแต่แต่ต้นทั้งเทิงเพิ่นมาบังต้นทั้งซึ่ง
อืม
ผู้ใดซื้อ
นี่ครับ
อันในบ้านเพิ่นก็ซื้อถือหลายคนอยู่ เพิ่นซื้อล่างบน
ฝันนี่ฝันนี่โอเคเลยครับนวดนี่บ่เท่าใดครับฝันนี่แน่นอนนะ
ฟัน อ่าครับอากาศ
ฝันนะครับ
ตอนนี้ก็คือว่าล่ะมันเข้าพรรษาแล้วเพิ่นอาจจะให้ก็เลย
อืม
แต่นี่เพิ่นก็มาบอกต่องวดทั้งเพิ่นสิสับขาหลอกจังไหนบุ
อืม
มันมาบอกแล้วครับ ฮะ
อ่ะเดี๋ยวคนที่ถามใครที่มีโชคมีลาภกับครูบาอาจารย์หรือว่าคนฝันแม่นไอ้ต้อยหรือว่าลุงต้อยนะครับก็
อืม
ติดต่อมาทางนี้ได้นะครับ เพื่อจะช่วยเหลือ ไอ้ต้อยลุงต้อยนะ ในส่วนค่ายุบค่ายาเพิ่นนี่ละ แล้วแต่ดอกนะ
แต่แต่ผู้ผู้ใดแล้วแต่ผู้ใดบ่ได้
บ่ได้บังคับเด้อ
บ่ได้บังคับดอกครับเอ้ยก็
ครับ อืม ประมาณนี้
ก็คนก็หากินยากทุกคนล่ะตอนนี้ก็แต่ว่า
อืม
ขนาดซื้อเลขขนาดโทรไปเห็นคือมือเขารับก็ได้ฮอดบ่หารมาซื้อเจ้าของนั่น
หากว่ามีบุญร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ เด้อ หากมีบุญร่วมกันบ่ว่างวดนี้
อืม
หรืองวดที่ผ่านมาหรืองวดต่อไปก็เบิ่งไว้หาอยากช่วยเหลือ
ครับ เบิ่งไว้ มันหา
ไอ้ต้อยนี่ฮะถ้าพาเพิ่นก็ทั้งที่ล่ะครับก็ย่างเห็นเห็นให้เห็นอยู่บางนึงอ่ะเพิ่นก็พอไปได้ยึกๆยักๆแต่เฮ็ดงานหนักยังบ่ได้
อ่ะ จังซั่นน่ะ บ่ได้ดอกเพราะว่า
ครับ แต่ก็ขอบ
เพิ่น การมันจังไหนหรอกมัน มัน เป็นบาปเป็นจังก็จำกำแต่ต้นไหนดอก
อืม ครับก็บ่เป็นหยังนะ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับมันต้องสู้กับมัน
เราก็ต้องแก้ไขนะครับ
อืม
อืม
ต้องดูกับมันให้ได้เท่านั้นล่ะ ที่แรกก็จะผูกคอตายอยู่
อืม
อยู่มาอยู่มาก็เลยมาไหว้พระนั่นนี่ก็เลยเห็นนั่นเห็นนี่ก็เลยว่าอยากสร้างอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลย ไปเพิ่นมาบอกเลขแต่ที่แรก บอกเพิ่นบอกตั้งแต่ยูทูบเบอร์เพิ่นบ่ได้มาอันสี่งวด ซ้อนที่นี่ก็มาอีกสองงวด ที่นี่ก็เว้นมาเว้นเว้นมาบ่ฝันอีกมาฝันงวดนั้นงวดสามแปดก็สิจังแฮง งวดสามแปดฝันฝันว่าโทรศัพท์เจ้าของมันระเบิด ก็เลยถือร้ายนะ ถือบ่ได้บ่ได้บ่ได้มีเงินซื้อเลย พอดีเจ้ามือเขาให้เซ็นเขาเลยต้น <laughs> ก็เลยซื้อ เอาตัวเดียวนะสามแปดเลยนะ
อืม
มันก็เลยได้นะ นี่ครับ มาเรื่อยๆจังซี่นะครับเอ้ยจังจะว่าจังไหนกับบางเทื่อมันกับบ่เขาบางเทื่อมันก็ ลดแต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่งเพิ่นมาเรื่อยๆครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นเพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกตั้งแต่ อันตั้งแต่มื้อเลขออกแล้ว เลขออกย่ำย่ำแรงเพิ่นก็มาเลยมา ประมาณเจ้าของนรกขึ้นมานั่งสมาธิประมาณ อันโนที่สองเนาะที่สองเจ้าของมันนอน คือฝันว่าเพิ่นมาบอก เพิ่นว่า หกสองเด้อศูนย์หกสองเด้อเพิ่นว่าจังซี่ศูนย์ศูนย์หกสอง เมื่อว่าหกเจ้าของก็ฟังอยู่แต่ว่าได้ยินแต่เพิ่นว่าหกสองสองหกแต่เจ้าแจ้งนะ
ครับ
แจ้งคาดก็เลยหูมาโอ้ยจะจำได้หกสองแล้วยันบ่จำบ่ คือกันกับงวดก่อนล่ะฝันว่าเลขร้อยอยู่ตารางตารางฝันเห็นจะแจ้งเลย ทีนี้ก็เลยอธิษฐานว่าให้ผมฝันเห็นคือเก่าเด้อ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ฝันบ่ฝันเห็นคือเก่าแต่ว่าได้ยินอยู่ ได้ยินว่าหกสองได้ยินแต่หกสองแสน
ครับ
ตัวอื่นบ่ได้ยินแต่ว่ากันแม่นมันสิขึ้นสิลงก็สิหกหนึ่งห้าหนึ่งว่าซั่นน่ะเป็นจังซั่นนะครับ
ครับอ่ะได้เขียนไว้แล้วครับ
ครับผมเขียนเอาครับ
อันนี้ ครับก็เป็นการฝันต่องวดให้เลยนะครับอืม
ครับพันตรงหมดนะครับเด้อ
ฝันต่องวดให้เสร็จ แต่ถ้ามันมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงหรือมาตอกย้ำอีกก็จะมาเน้นให้อีก
อ่า อาจ เพิ่นอาจเพิ่นอาจจะซับข้าวหรอก
อืมครับขาหลอกก้อย
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่าคนจนมันบ่รวยก็ย้อนว่ามี
นะครับ
มีหยังก็มีวงใน
ครับ
ว่าง่ายๆอ่า
ไว้คนพิการนะครับ นี่ครับฝันเพิ่นตัวนี้นะครับ
ครับตัวฝันนั่นเน้นตัวฝันนะครับเด้อ
อืม
อันตัวฝันล่ะหกหนึ่งหกสอง แล้วก็หกศูนย์ครับบัตรบ่ได้เขียนลง
อืมครับ
เพราะว่าเพิ่นให้มาศูนย์หกสอง
ครับ
นั่นล่ะครับ
อ่ะแล้วก็ทิ้งท้ายไปตรงนี้ครับใครอยากจะซอยไอ้ต่อยกะนะครับลุงต่อยกะอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม อืม การอันอันบ่อันบ่บ่ บ่เลี้ยงป้ามึงนึงอ่ะอันอันอันงั้นถือเลขละไปเฮ็ดนั่น
อืม
ทีนี้ก็มามาอันนี้เด้อ
เติมเติมไปเรื่อย
อันเงิน บัดนี้ก็เส้นป้าเขาดอกมันนี่เลี้ยงอยู่เส้นเอาบ่มีเงินลงหรอกครับเว้ย
ๆครับ อืม
ยังติดหนี้เขาดู สามพันกว่าบาท เส้นสกัดแถวกัดข้างล่องๆเลี้ยงมึงดอก อ่านี่ครับหมายเลขบัญชีผู้ใดเพิ่น
ครับ
แล้วต้นนัว อันนี้ผมต้นนี้ผมก็อยากได้ไม่เท่าไม่อยู่ มันเท่ามันมันต่ำมันเหียนมาล่ะ
อืมอยากได้ไม้เท้าใหม่
อืมนะครับ ไปเท่าไม่เท่าไม่
ครับ
กับเงินซื้อยากินตอนละประมาณ
ครับ
สองพันตอนละเงินบ่ใส่บ่หลายดอก เพราะว่ามัน มันมีอันบ่มันมีอันสิกินอยู่นะอันคือว่ามีหยังเจ้าของก็กินแต่ของเจ้าของนั่นเลี้ยงอันนั้นอันนี้ก็กินแต่ของเจ้าของมันบ่ค่อยได้ซื้อนะ ทีนี้ก็มาฝันเอางวดหนึ่งก็ ก็เพิ่นก็บ่เพิ่นก็เฮ็ดเลขเขียนเจ้าของอ่ะมีเงินอยู่ไปซื้อไปซื้อสิว่าให้พี่น้องฟังนี้ก็ได้ มีเงินอยู่สามร้อย ไปซื้อเลย สวนหาเลย ตัวอื่นมาซื้อ
อืม
แต่ว่าซื้อตารางครับ <laughs> อืมคนคนขายนี่ก็ที่ไหนเจ้าก็ไปซื้อเออก็ก็เจ้าซื้อแบบนี้วะ
อืม
ถ้าแม่นอันถ้าแม่นดวงข่อยมันบ่ได้ก็พี่น้องเขาได้มันออกบนมาก็ซื้อแบบนี้วะ
อืม อืม
เออ ถ้าแม่นข่อยซื้อรางบนเลยยันมันเพี้ยน
ครับ ขอบคุณนายต้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ไปเป็นแนวทางนะครับ
ครับ
ในการหาสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ่า เป็นแนวทางนะครับเด้อบรรณาบรรณาโศกมหามานครับ
อืมการเสี่ยงโชคโชคลาภค่อยว่ากันครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนายต้อยหลายๆครับ
อ่า
วันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ